สวัสดีค่ะ พบกับช่องดารากอสซิบเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วหลังมีข่าวว่าค่ายเพลงเกาหลีกำลังจะเปิดตัว High Key ศิลปินใหม่ของค่าย GLG หรือ Grand Line Group ที่ประกอบด้วยสมาชิกสาวไทยอย่างศีตลา หรือลูกหนัง ศีตลา วงษ์กระจ่าง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของตั้ว-ศรัณยู วงษ์กระจ่าง และเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานั้น YouTube ของค่ายต้นสังกัดอย่าง GLG ได้ปล่อยคลิปเต้นของทั้ง 4 สาวออกมา มีความยาวประมาณ 1 นาทีครึ่ง ซึ่งยอดการเข้าชมในตอนนี้อยู่ที่ 110,831 วิว และคอมเมนต์ของแฟนคลับที่ยังคงยืนยันว่าจะสนับสนุนเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น ล่าสุดแฟนเพจไฮคีได้ปล่อยภาพเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาชิกแต่ละคนในวง ซึ่งลูกหนังก็ได้รับความสนใจอย่างมากในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่วายที่จะโดนคอมเมนต์แซะ บอกเลยว่าอ่านแล้วสะดุ้งสุดๆ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก Entertain ที่นี่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่องดารากอสซิบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ